สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องปาล์ม channel นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับ G2G778 ครับผมมาอยู่กับสล็อต PG ครับผมมาอยู่กับเกม หนังสืออะไรเนี่ยปริศนาของอียิปต์ครับผมมา เหมือนจะโดนคำสาปหรืออะไรประมาณนั้นหรือเปล่ามา สักหน่อยแล้วกันทุน 2,299 บาทจัด bet 30 ไปเลยดีไหม หรือยังไง ขอขยับ bet ดูก่อนแล้วกันครับผม มาเปิดปิด auto แล้วก็จัดไปที่ bet 5 บาทก่อนเลยแล้วกันครับผมไม่รีบไม่รีบมา จีมาบาทหนึ่งครับผมไหลไหมไหลไหมดอกนี้ไหลไหมสวยครับผม ได้เป็น1 บาท 50 สตางค์โอ้โหน้ำตาเทียบไหลโอ้โห มา ไปต่อครับ ยังครับ มาหน่อย สวยครับผมแบบนี้ สวยอะไรครับผมไม่ได้กระตังโอ้สวยตรงไหนครับเนี่ยมา จัดเบ็ด30ไปเลยแล้วกันครับผมมา ซื้อไปเลยครับผมไม่พูดเยอะครับผมเจ็บคอครับผมคอแห้งไม่มีน้ำหล่อลื่นครับผมมา จัดไป มาโหเสี่ยงดวงเลยแล้วกันครับผมไม่ อะไรมากมายมา หมุนเสี่ยงดวงไปเลยครับผม15 รอบ คูณเท่าไรคูณเท่าไร คูณ1ครับผม แบบนี้ก็พอทุนครับผม มา ไม่เอาคูณเยอะครับผม คูณเยอะชอบเกลือ9 บาท ไหลไหมไหลไหมไหลไหม10มาครับผมเต็มเครื่องครับผม ได้ไป105 บาท มาหน่อย166มาอีก168อีกที โอ้สวยครับผม ได้ไป334 บาท รู้เรื่องครับผมมา ยังครับผม มาหน่อย ยังครับผม ยังไม่ถึงเวลา มาจีมา45 บาทครับผมมาอีก432อีกที ทำไมไม่แตกครับผมได้ตัวฟรีมาเต็มไม่แตกใช่เลย โอ้ได้ไป252รู้เรื่องครับผม โอ้โห ยังครับผม ยังครับ มาหน่อยเฮ้ย72 บาท อีกที108 บาท อีกหน่อย60อีกที660รู้เรื่องครับผมรัวจัดครับผม มาได้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับผม โอ้โหรางวัล super mega ได้ไป 1,548 บาทครับผม มาหน่อย เจ้างูน้อยโอ้โหไม่มาครับผม มา ดอกนี้936 บาทโอ้โหก้อนโตไปอีกหนึ่งที มา รู้เรื่องครับผม โอ้โห936มาเหลืออีก3ครั้งมาดูครับผม จีมาดอกนี้78เบาไปครับผม ยังเบาอยู่ยังเบาอยู่ จีมาโอ้โห21เบาเกิน ดอกนี้540อีกที ไม่ไหลให้เลยครับผม ก็ได้ไป561มาคีมา96 บาท เบาครับผมถือว่าเบามา รวมยอดเลยแล้วกันโอ้โหแตกไป 4,387 บาทจุด50 สตางค์ครับผมก็พอครับผมเซาๆเอา ก็อย่าลืมครับผม G2G778 ครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับผมเพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปอยากให้เล่นเกมอะไรก็ ลองเม้นมากันนะครับผมวันนี้ก็คามุยครับผม ใช้วิชาของ456สักหน่อยคามุยหายโตครับผมไปละ